สวัสดีนะคะ ชวนมาทำดอกค่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ ตัด5นะคะ กะระยะให้พอดีค่ะ ตัดปลายโค้ง ให้ดูสวยงามนะคะ ดูฝั่งงุ้มกับฝั่งนี้นะ เข้ามา ให้เขาเอียงเอียงนิดนึงค่ะ แต้มนะ แต้มกาว หลังจากนั้นรอแห้งนะคะ ตัวเนี้ย ตัวที่แห้งแล้ว ตัวนี้รอแห้ง อันนี้แห้งแล้ว เกสรนี่คือตัวเศษ เศษเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่เราตัดออกนะ ตัดฝอยให้เป็นถี่ๆเลยค่ะตัวนี้ ให้ถี่ๆเลย ตัดแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ ไม้เราแต้มกาวนะคะ แล้วก็พัน แน่นๆ รอแห้งนะคะ พักไว้รอแห้ง ตัวนี้แห้งแล้ว ตัวที่แห้งนะคะ แต้มกาวข้างล่างนิดหนึ่ง ตัวนี้ตัวที่แห้งค่ะ สอดเข้าไป ให้กะระยะให้อยู่ตรงกลางนะคะ หลังจากนั้นขยุม ขยุมตรงก้นค่ะ ให้แน่นๆ ให้เกสรของเขาอยู่กลางๆนิดนึงค่ะ อย่างนี้นะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ตั้งชื่อว่า ดอกเงาะงาม ดอกเงาะงามค่ะ อันนี้ทำมาเป็นบล็อก8 เซนนะคะ แต่ว่าจะแต้มกาวนิดนึง ต้องการให้เขาทะลุค่ะ ตัดด้านล่างหน่อย ให้เขาทะลุออกข้างล่างอย่างนี้ ก็จะได้ดูแน่นๆนะคะ จะได้ดูไม่ลอย พันก้านนะคะ กระดาษย่นสีที่ชอบเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ดอกเงาะงาม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ